พูดถึงเรื่องการเปิดปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชา
ครับ
ก็ไปถามคนในพื้นที่หน่อยเพราะว่ามีคนถกเถียงกันเยอะนะครับทีมข่าวเราไปพูดคุยกับแม่ของหนึ่งในทหารกล้าที่เสียชีวิตเสียสละชีวิตในสนามรบนะครับวันนี้เราไปเจอคุณโสภานะแม่ของพลทหารยานพัฒน์หนึ่งในวีรบุรุษทหารกล้าที่เสียชีวิตจากสมรภูมิชายแดนไทยกัมพูชาคุณแม่เปิดใจนะครับบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยยังรู้สึกว่าบาดแผลทางใจมันยังอยู่เพราะว่าเหตุการณ์เพิ่งจะเกิดขึ้นได้ไม่นานสำหรับกระแสข่าวเงินช่วยเหลือพิเศษแม่บอกว่าจนถึงวันนี้ยังไม่มีความคืบหน้าที่ผ่านมามีเพียงความช่วยเหลือจากภาคเอกชนและน้ำใจจากประชาชนที่ส่งมาให้ครอบครัวแบบไม่ขาดสายพอนักข่าวถามถึงการเปิดด่านชายแดนคุณแม่น้ำตาคลอนะฮะแล้วบอกว่า ถ้าเลือกได้เนี่ยอยากให้ปิดไว้ก่อนอย่าให้ต้องมีใครเสียสละชีวิตอีกแล้วฝากถึงรัฐบาลนะครับว่าการสูญเสียทหารไปแล้วถึง15นาย
แม่ถามว่า น้องแคน มีพระของพ่อหลายองค์
ควรเป็นสัญญาณให้หยุดคิดและหาทางออก
เก่าๆทั้งนั้นเลยเอามาจากปู่มาจากอะไรเงี้ย
โดยที่ไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อเพิ่มเติมครับ
น้องแคนจะเอาไปสักองค์ไหมลูกไปดูไหม คิดอยู่เหมือนกันว่า เสียไปแล้ว15นายการเปิดด่านเพื่อจะให้ อะไร
อืม
จริงๆอยากให้ปิดเพื่อใ
ให้มันจบกันก่อน
ห้มันจบไปก่อนให้มัน เรียกอะไรล่ะคะ
อืม
ให้มัน
ให้เคลียร์เรื่องให้มันจบใช่ไหม
ใช่ไม่อยากให้ทหารลำบาก
อืม
เดี๋ยวจะต้องมีรอบสองรอบสามอะไรหรือจะเกิดการสูญเสียแบบเราอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยครับคุณแม่ก็น้ำตาไหลเลยนะครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ